สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็คลิปนี้ท่านผู้ชมครับเรามาดูดับร้อยบนกันนะครับ คลิปที่ผ่านมานะครับผมลงดับ10บนแล้วก็หน่วยบนไปให้หมดแล้ววันนี้เรามาดูดับร้อยบนนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับร้อยบนวันนี้ผมเพิ่มมาให้อีก1สูตรนะท่านผู้ชมนะเป็นดับร้อยบน5สูตรนะท่านผู้ชมนะสูตรเดิมเรา4ผมเพิ่มมาให้อีก1เป็น5นะท่านผู้ชมก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชมขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็สำหรับหลักร้อยนะครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าหลุด2สูตรท่านผู้ชมนี่แหละเหตุผลที่ผมเพิ่มสูตรที่ยังไม่หลุดมาให้อีก1สูตรนะครับ ก็ <coughs> สูตร1หลุดท่านผู้ชม สูตร4หลุดนะ งวดแรกนะเพิ่งหลุดงวดแรกสูตร1สูตร4ก็เพิ่งหลุดงวดแรก นะแต่ที่ผมยังเอามาอยู่เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าทำไมผมถึงยังเอาสูตรที่หลุดมาอยู่เพราะไม่น่าหลุดซ้ำท่านผู้ชมนะเรามาดูกันเลยครับทำไมถึงบอกผมบอกไม่น่าจะหลุดซ้ำนะ ก็เรามาดูสูตร1นะท่านผู้ชมครับสูตร1ก็คือ100คูณ2บวก10บนบวกหน่วยล่าง สูตรที่2 10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก1คงที่ สูตร3 10บนบวกหน่วยบนบวก5สูตรที่4แสนคูณ2บวก4คงที่นะครับแล้วก็สูตรที่5เป็นสูตรที่ผมเพิ่มให้มาใหม่นะท่านผู้ชมเป็นหน่วยล่างคูณ2บวก7นะครับ เรามาดูนะครับสถิติสูตร <coughs> 1ถึง4กันเลยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวสูตรที่5เดี๋ยวค่อยมาดูที่หลังนะท่านผู้ชมนะมันอยู่อีกหน้าหนึ่งนะครับเรามาดูสถิตินะครับผมใช้งวดที่ออก530เป็นสถิติงวดแรกให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สถิตินั้นต้องบอกว่าเดินดีนะครับหลักร้อยนะท่านผู้ชมนะที่ผ่านมานี่ ก็ดับเอาอยู่หมดเลยนะครับ มันมาหลุดงวดล่าสุดที่ผ่านมานี่เองท่านผู้ชมนะ ก็ ไม่คิดนะว่าศูนย์จะมาหลักร้อยท่านผู้ชม เนี่ยครับ งวดที่สถิติเนี่ยผมเอามาให้ชม26งวดนะงวดนี้เป็นงวดที่27ล่าสุดออก041ท่านผู้ชมครับ041นะสูตรแรกนะ สูตรแรก ให้ดับร้อยศูนย์สูตร2ดับ2สูตร3ดับ4แล้วก็สูตรที่ สูตร1ดับ0สูตร2ดับ2สูตร3ดับ4แล้วก็สูตร4ดับ0นะครับ ปรากฏว่าออก041หลักร้อยคือ0ก็สูตรแรกหลุดไปท่านผู้ชม สูตรแรก หลุดนะ สูตรที่2ผ่าน สูตร3ผ่านนะครับดับผ่านนะสูตรที่4เนี่ยครับ หลุด แต่ผมก็มั่นใจว่าผมย้ำนะว่าผมมั่นใจว่าตามสูตรแล้วนี่ไม่น่าจะหลุดซ้ำนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ สูตรที่5ท่านผู้ชมสูตรที่5ก็ สูตรที่5นี่หน่วยล่างคูณ2บวก7อ๋อหน่วยล่างนี่ผมคำนวณให้เสร็จแล้วนะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาหน่วยล่างคูณ2 1 2ได้2 7 8 9อ๋อเดี๋ยวนะ สูตรที่5นี่ยังไม่ได้คำนวณสูตรที่5ก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะก็ถือว่า ผ่านยังไม่หลุดนะครับโทษทีนะครับ สูตรที่5นะทีนี้เรามาดูสูตรที่ผ่านก่อนนะครับผมใส่สี สูตรที่ผ่านนะส่วนสูตรที่ผิดผมใส่สีเหลืองนะครับก็คือ หลุดนะครับนี่คือหลุด <coughs> นี่คือหลุดนะครับ <coughs> ทีนี้เรามาคำนวณงวดวันที่16สิงหา2567นะท่านผู้ชมนะ สูตรแรกนะครับ สูตรแรกร้อยบนคูณ2บวก10บนบวกหน่วยบนร้อยบนก็คือ0 0 2ได้0 0 2ได้0บวก10บน10บนก็คือ4 10บนก็คือ4แล้วก็บวกหน่วยล่างหน่วยล่างก็คือ6 4บวก6ได้0ท่านผู้ชมไม่ได้0 0บวก0นี่ท่านผู้ชม นี่คือที่ผมบอกว่าทำไมไม่น่าจะหลุดซ้ำดับ0นะท่านผู้ชมตัวเดิมนะ ดับร้อยสูตรแรกดับ0ผิดแล้วผมถึงบอกไม่น่าจะหลุดซ้ำทีนี้เรามาดู สูตรที่2กับสูตรที่3สูตร2 10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวกหน่วย1 10บนแล้วก็หน่วยบน10บนก็คือ4หน่วยบนก็คือ1นะ ก็4 1 10ล่างก็คือ4แล้วก็บวก1คงที่10บนก็คือ4หน่วยบนก็คือ1 10ล่างก็คือ4แล้วก็บวก1คงที่นะครับ4บวก1ได้5ท่านผู้ชม อันนี้ก็4บวก1ก็ได้5 5บวก5เนี่ยท่านผู้ชม5บวก5ได้0สูตร2ก็ดับ0ท่านผู้ชมทีนี้เรามาดูสูตร3 10บนบวกหน่วยบน10บนก็คือ4หน่วยบนก็คือ1แล้วก็บวก5คงที่1บวก5ได้6อันนี้ก็ได้4 4บวก6ท่านผู้ชม4บวก6ก็ได้0โอ้โหเนี่ยท่านผู้ชม <coughs> 10บนก็คือ4หน่วยบนก็คือ1และบวก5คงที่ 1บวก5ได้6อันนี้ได้4 4บวก6ได้0ท่านผู้ชมทีนี้เรามาดูสูตรที่4กันนะท่านผู้ชมนะ สูตรที่4แสนคูณ2แสนก็คือ4 4 2เป็น8 8บวก4คงที่8บวก4ก็คือ12นะท่านผู้ชมนะก็ดับ2นะ ทีนี้เรามาดูสูตรที่5นะครับท่านผู้ชมครับสูตรที่5เนี่ย หน่วยล่างคูณ2นะหน่วยล่างก็คือ6 6 2 12บวก7คงที่ บวก7คงที่7บวก2ได้9ได้9ตัวเดิมท่านผู้ชม เนื่องจากบรรทัดไม่ตรงกันนะท่านผู้ชมเพราะว่าเนี่ยครับผม งวดแรกเนี่ยคือเนี่ยครับไม่ตรงปกติมันจะอยู่แถวนี้ผมเขียนสูงไป1บรรทัดนะท่านผู้ชมนะมันก็เลย แถวไม่ตรงกันนะ เนี่ยครับแถวก็ปกติมันต้องอยู่แถวนี้นะก็ไม่เป็นไรนะเราก็ดูเอานะก็สูตรที่5ดับ9ท่านผู้ชม ก็สรุปนะท่านผู้ชมนะ ดับหลักร้อย5สูตรนะ สูตรแรกดับ0สูตร2ดับ0สูตร3ดับ0ท่านผู้ชมสูตร4ดับ2แล้วก็สูตร5ดับ9เนี่ยเหตุผลที่ผมยังเอาสูตรนี้มาอยู่เนี่ยท่านผู้ชมเพิ่งหลุดงวดแรกหลุดแล้วไม่หลุดซ้ำเพราะว่าสูตรเนี่ยท่านผู้ชม2สูตรนี้ยังไม่หลุดนะเนี่ยครับ สูตร2กับสูตร3นี่ยังไม่หลุดท่านผู้ชมเนี่ยเรามาดู3สูตรนี้เทียบกันนะท่านผู้ชมนะ ที่ผมยังเอาสูตรที่หลุดแล้วมันไม่น่าจะหลุดซ้ำมาให้ดูเพราะเนี่ยครับ เนี่ยสูตรนี้หลุดงวดแรกแล้วก็งวดนี้ได้0ดับ0สูตรนี้ยังไม่หลุดนะ2สูตรนี้ก็ดับ0เพราะฉะนั้นผมถึงมั่นใจว่า หลักร้อยงวดนี้ไม่น่าจะ มีเลข0นะเพราะฉะนั้น0ดับหลักร้อยน่าจะดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะ ก็ไม่ใช่แค่3สูตรนี้ท่านผู้ชมอีกหลายสูตรก็ดับ0เหมือนกันนะหลายสูตรเลยผมก็เลยค่อนข้างมั่นใจตามสูตรเลยนะครับว่า0น่าจะเอาอยู่ดับหลักร้อยไม่น่ามา ส่วนสูตรที่4เนี่ยดับ2หลุดแล้วไม่หลุดซ้ำเพราะว่าสูตรนี้ก็ผมก็เชื่อว่าดับเอาอยู่แน่นอน สูตรข้างนอกก็ดับ2นี่หลายสูตรเลยท่านผู้ชมนะก็ค่อนข้างมั่นใจว่าหลักร้อยไม่น่าจะมี2นะหลุดแล้วไม่น่าจะหลุดซ้ำนะครับ ทีนี้ส่วนสูตรที่5ที่ผมเพิ่มให้ใหม่ยังไม่หลุดนะงวดนี้ก็ดับ9นะครับ ก็สรุปนะท่านผู้ชมนะดับ105สูตรนี่ดับ0 2 9ดับแค่3ตัวนะดับ0 2 9ท่านผู้ชมครับนำไปใช้ด้วยความ ระมัดระวังอย่างสูงเลยนะครับสำหรับสูตรดับนะท่านผู้ชมนะ ก็ถ้าชนกับเด่นท่านก็เลือกเด่นไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบก็แค่ผ่านนะท่านผู้ชมนะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับ ทางช่องด้วยนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับคลิปหน้านี่ผมจะนำ เด่นบนนะท่านผู้ชมนะสูตรที่หลุดแล้วและผมมั่นใจว่าเขาน่าจะกลับมาเดินต่อนะเป็นสูตรหลัก ก็หลายสูตรนะผมจะเก็บตกให้นะสำหรับเด่นบนนะท่านผู้ชมนะ สูตรที่หลุดแล้วไม่น่าหลุดซ้ำสำหรับคลิปหน้านะไม่ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ